ทำไมมึงวุ่นวายกับชีวิตกูนะแม่ แม่เบิ่งดูแม่จักมันเป็นอันหมาที่น่ารำคาญที่สุดในโลกเลยได้บักอันนี้แม่ไม่ต้องว่าเหยียบ
อีตัวอีสัตว์อะ
กัดมาเลยสากกัดมันเลย กัดมันเลยอู้ทำไมมึงวุ่นวายกับชีวิตกูเนาะ
ตีนยันออกเนาะ อีสากเอาตีนยันออกเนาะ
โอ้ยจะมันอยู่ไผอยู่มันแล้วกูรู้เจ้า กัดมันเลย กัดมันเลย มันมันวุ่นวายกับพ่อ กัดมัน กัดมันเลยพ่อไม่ห้าม
ดมดมมึงดมมึงปากมันดูมันฉีดปากดิ
เออ มันฉีดปากหอมเด้
อืมเหม็นคือฉี่คือเก่าเหรอยาย
หอมปะ
มันแก่บ่หายดอก เมื่อไหร่จะเลิกวุ่นวาย อยู่ใครอยู่มันหน่อยเรียกร้องเขาสนใจเนาะอืม
กรรไกรตัดเอา
เจ้า กัดมันเลย กัดมันเลยมันวุ่นวายกับพ่อ
พูดน่ะ
ไม่ไม่ไม่
เย็ด
เฮ้ยกูสิไปใส่ลายมันเองเดี๋ยวมันน่ารักกว่านั้น
ตอแหล
เย็ด
ไม่อย่ามาโอ้โหรักรักทำท่ารักมึงเหรอมันต้องการความรักจากโอ้เจ้า มันรักมันต้องการความรักกัดมัน ดูมันดูมันดูโอ้โหมันเอ
มันกัดมันกัด
เนี่ย
ออ่อนซ้อกูนะโอ้ยรักรักกูจะเหลือเกิน มึงกัด
มันน่ารักคือหยังนี่
มึงไม่ต้องมาทำหน้ารัก มึงกัดลูกกูทำไม
แหละ
อย่ามาทำเป็นรักหยุดไม่ต้องเติบ
โอ๊ย
โอ้ย
เฮ้ย
ขอโทษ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 
แม่มันเรียกร้องเขาสนใจขายแก้วอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
อู้บักนี่แม่งันกูต้องเก็บคานนี่นี่ทำทานแก้วทำทาแก้วตกแล้วขายแก้วไงทำทาแก้ว
เอาเลยเอาในช่องเลยเก็บเลยเก็บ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 เลยเก็บเลย
แล้วบักฮานี่กับมาพอดีไง
เสร็จกันเสร็จกันเสร็จแก้วกันเอ้ยเสร็จผืนกัน
เก็บเลยเก็บเลย
เออแล้วเฮ้ยแก้วใครเนี่ยแก้วไม่ได้มาตรฐานนะลูกแก้วเนี้ยแก้วนี้ไม่ได้มาตรฐานนะครับ
ล้างก่อน ล้างก่อน
ใครแก้ว คือถ้าเป็นรูปกับเจ้าอ่ะที่ได้มาตรฐานกูนี่ไง ถ้าเป็นรูปแบบนี้ไง มันก็เลยไม่ได้มาตรฐานนะ เอ้าหมาหาย เจ้า เจ้าข้านี่เฮ็ดแก้วตกแมงคลิปกูคนมันมีคนเบิ่งเลยเห็นปะหมาหายเลยเจ้า อ้าวอยู่นี่เองนี่มาหาพ่อเร็วมาหาพ่อเร็วมันแย่งความรักจากพ่อเนาะไอ้ตัวร้ายนะอย่าไปใกล้มันไอ้ตัวร้ายนะ
พูดน่ะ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 
อืม
ผมกับข้าเจ้าเนี่ย
ตัวนั่งลงลูก
ผมกับข้าเจ้าตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราไม่มีของขายครับ ตอนนี้มันมีกระเป๋าเหลืออยู่นะครับ แต่
อุ้ย
แต่แต่เราจะเก็บไว้ถ้าเราขายหมดเราจะไม่มีอะไรขายนะครับน่ะเออตอนนี้เราก็เลยเราจะผลิตของอย่างอื่นขายเราไม่ได้ผลิตเลยเพราะเราไม่มีงบ เพราะ <laughs> เว้ยเจ้า
ระวังเด้ออ
มันอยู่ข้างหลัง
อืมอืม
ยาอยา
อย่ามามีเรื่องกันเจ้าอย่าทำมัน
เฮ้ยแบบนั้นเฮ้ยแบบนั้น
เจ้าอย่าทำมัน อย่ามาทำอะไรเจ้านะ
เหนียวมาหายายเหนียวมารักยายเหนียวเหนียวมารักยายเร็ว
เจ้า เจ้าออกจากมันไป
ปวดอ่ะ เหนียวมารักยาย
ไอ้นี่มันคือตัวร้ายของบ้าน
เหนียวมารักยาย
มันคือตัวร้ายของบ้าน
เหนียวมารักยาย เก่งเก่งเก่ง
เจ้าหลบไป เจ้าหลบไป มันคือตัวร้ายของบ้านอย่าทำเจ้านะอย่าทำเจ้า
มันใส่ลายบักเหนียวด้วยเนี่ยมันใส่ลายบักเหนียวเนี่ย
เบิ่งหูมันเบิ่งหูมันเบิ่งหูมัน
อย่า เมื่อไหร่นายจะเลิกวุ่นวายกับเราสักที
เบิ่งหมดขั้นกัดกัดมันเลย
นายเมื่อไหร่นายจะเลิกทำร้าย